มี skeleton อยู่ด้วย โอ้ย เราจะเปลี่ยนเวอร์ชันแล้วนายยังตามจองล้างจองผลาญเราอีก คือมันงี่เง่าอะฮะ ก็เอาเหอะนะ เสียงอะไร อุ้ย ตกใจ น้อยน้องโอ้น้องจะไปกัดแกะทำไมเนี่ยฮะ ฮัลโหล สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมากล่าวปิดซีรีส์เอาชีวิตรอด 1.18 กันนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฮะ 1.19 มันออกมาแล้วถูกต้องป่ะฮะ แล้วผมก็ได้ Vote กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าถ้า 1.19 ออกมาแล้วเนี่ยฮะจะให้เริ่มเล่นใหม่กันหรือเปล่า ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยฮะเลือกที่จะให้เริ่มเล่นใหม่ก็โอเคฮะได้ฮะก็ตามนั้นฮะถ้าอยากจะให้เริ่มเล่นใหม่ก็ไม่มีปัญหาฮะแต่ก่อนที่เราจะไปเขาเรียกไง แจก map อันนี้เนี่ยฮะเดี๋ยวขอเคลียร์บางสิ่งบางอย่างแป๊บหนึ่งแล้วกันฮะโดยเฉพาะประตู Nether ฮะผมบอกเลยผมเกลียดประตู Nether มากนะฮะคือเป็นประตูที่แบบมึนๆดีฮะและตอนนี้ฮะสารภาพอย่างหนึ่งฮะพอดีผมอัปเดตมาเป็น 1.19 แล้วใช่ไหมลืม backup map นะฮะคือมันเป็น map 1.18 มันก็ควรจะเป็นแบบเนาะแจกตอน 1.18 ก็เดี๋ยวขอทำไอ้นี่แป๊บหนึ่งนะฮะ ทำไมมันดูแปลกๆใช่ไหมหน้าตาเกมมันดูแปลกๆเพราะว่าพอดีผมอัปเดต resource pack ใหม่ด้วยแหละนะเพราะว่านั่นแหละฮะ 1.19 เนาะโอเค ทำแบบนี้นะฮะ ขอทำป้ายแป๊บหนึ่งก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะคือนั่งทำไอ้เจ้าโรงงานปั๊มคอนกรีตยังจำกันได้อยู่ใช่ไหมแล้วก็แบบโอ้แม่เจ้าเริ่มเล่นใหม่อีกแล้วเหรอเนี่ยก็เอาเถอะฮะ 1.19 มองโลกแง่ดีฮะใต้ดินเนี่ยฮะอาจจะมี deep dark ก็เป็นไปได้ดังนั้นฮะก็แบบเผื่อจะตื่นเต้นในอนาคตอย่างงี้ไงอ่ะเดี๋ยวขอแปะป้ายตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็คือ home นะฮะ อ่ะแปะป้ายไปนิดนึง home อ่ะแล้วก็ มี screenshot ขึ้นด้วย มันเปลี่ยนตัวเกมใหม่ขอโทษแล้วกันโอเคแล้วก็ villager นะฮะเป็นหมู่บ้านโอเค และข้างหน้าตรงนี้ฮะก็ไปยังโลก The End ดังนั้นนะฮะเดี๋ยวขอแปะป้ายตรงนี้นิดนึงฮะไปยังโลก The End แล้วก็โรงงานปั๊มคอนกรีตนะฮะจะได้ไม่หลงทางไงอ่ะโลก The End โลก The End โรงงานคอนกรีตคือผมมีปัญหากับปุ่มลัดมากเลยแป๊บนึงนะฮะ แป๊บนึงนะเอาเป็นปุ่มอะไรดีอะ F7 เหรออ่ะโอเคฮะคืออยากจะบอกอะไรนิดนึงฮะคือตอนเนี้ยฮะณเวลานี้ตอนนี้นะณเวลานี้ตอนนี้ Optifine 1.19 ยังไม่ออกเข้าใจไหมฮะแต่ผมสามารถใช้ shader ได้ปุ๊บ เอาค้างเลยถ้าดาตบมือสิครับ นั่นแหละฮะเผื่อใครไม่รู้ฮะก็คือผมใช้ตัวโซเดียมนะฮะหรือ mod pack ที่เรียกว่า ชื่อมันก็จำยากเหมือนกันนะ Favorite Optimus อะไรไม่รู้ต้องบอกย้อนกลับไปนิดนึงแล้วกันฮะผมใช้ตัวเข้าเกมที่เรียกว่า Multi MC ฮะแน่นอนมันดีกว่าไหมครับปกติแน่นอนฮะเราสามารถแบบสร้างเนี่ยเราอยากจะเล่นเวอร์ชันอะไรเราก็กดสร้างฟึบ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 แล้วก็ได้แยกมาอีกหนึ่งอันเลยอ่ะเนี่ยอยากได้เนี่ยฮะมันเรียกว่าเนี่ย Favorably Optimus นะฮะก็เป็นตัวที่ทำให้เราเล่นเกมเนี่ยฮะได้ลื่นมากๆเนี่ยเราก็เลือกเวอร์ชันล่าสุดซะอะไรประมาณนี้แล้วก็แบบเข้าเกมได้เลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ เฮ้ยมันดีกว่า OptiFine จริงๆนะ OptiFine บางครั้งมันลงยากฮะอันนี้คือแบบเลิศมากแต่ใครจะใช้ OptiFine ต่อไปก็ใช้ไปฮะไม่มีปัญหาแต่คือ OptiFine มันช้าไงเข้าใจไหมอันนี้คือแบบเห็นปะมันได้ใช้แล้วใครชอบ shader นั่นแหละฮะมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยฮะมี skeleton อยู่ด้วยโอ้ยเราจะเปลี่ยนเวอร์ชันแล้วนายยังตามจองล้างจองผลาญเราอีกและความน่าตื่นเต้นก็คือประตูตรงนี้แหละฮะประตูตรงนี้น่าเกลียดน่าเกลียดนะฮะอันนี้ก็คือไปยังOcean Monument Farm อ่ะก็ต้องเขียนเอาไว้สักนิดนึงอ่ะเราเข้าไปข้างในเลยแล้วกันฮะติ๊กติ๊กตอกโอเค มันจะมีบางประตูฮะห้ามเข้าอยู่ผมจำได้ขึ้นใจเลยอันเนี้ยถ้าเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยฮะมันจะไปโผล่ข้างบนมั้งนะฮะเดี๋ยวขอลองดูก่อนถ้าเข้ามาปุ๊บมาโผล่ข้างบน นั่นแหละฮะอ่ะดีกลับออกไปก่อนกลับออกไปก่อนโอเคฮะเราก็ต้องแปะป้ายตรงนี้ไปนิดนึงว่าอ่ะด้านบน Nether ฟาร์ม GUARDIN Farm Guardian คือพอเข้าไปปุ๊บไปโผล่ข้างบนคือมันงี่เง่าอะฮะก็เอาเหอะนะเสียงอะไร อุ้ยตกใจน้อยน้องน้องจะไปกัดแกะทำไมเนี่ยฮะโอเคแล้วประตูตรงนี้มันพาไปไหนตรงนี้น่าจะกลับไปยัง Nether Highway นะฮะโอเคฮะกลับ ไปยังทาง เดิน Nether และตรงนี้ <laughs> ไอ้เจ้าประตูตรงนี้ห้ามเข้านะฮะห้ามเข้าอันตรายมากห้ามเข้าอันตรายอะไรอย่างนี้ก็โอเคฮะเราก็เอาบล็อกดินแปะไว้แล้วคืออยากจะเข้าไปก็ทุบบล็อกดินเอาละกันนะฮะแต่ผมจะไม่ยุ่ง และนี่คือฟาร์ม guardian ของเราเป็นฟาร์มที่ผลผลิตสูงมากอย่าไปยุ่งกับมันฮะแหลกมากเลยเนี่ยไอ้ป้ายนำทางเนี่ยครับผมควรจะแปะตั้งนานแล้วนั่งมึนกับไอ้เจ้าประตู Nether ตั้งนานใช่ปะเห็นในคลิปอะฮะผมมึนกับประตู Nether ไปกี่ครั้งอะใช่ไหมฮะใช้งาน Nether ทีไรมึนทุกทีนะฮะเงียบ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 ซึ่งถ้าเกิดสมมติใครอยากจะโหลด map อันนี้ฮะก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่คำอธิบายใต้คลิปได้เลยครับผมโค้ดส่วนลดพิเศษ ไม่ใช่แหมใจเย็นขายของยันเลยโอเคและณพื้นที่แห่งนี้ฮะเราจะตั้งชื่อว่าอะไรฮะห้องสมุดประชาชนเหรอฮะห้องสิฮะไม่ใช่ห้ามห้องสมุด ประชาชน มันต้องสะกดอย่างนี้ป่ะมันมีห้องสมุดอย่างนี้จริงๆนะคือชื่อมันคุ้นๆอยู่ห้องสมุดแต่มันต้องเขียนว่าห้องสมุด ห้องสมุดเฉยๆแล้วกัน <laughs> ห้องสมุดประชาชนโอ้ยตายอ่ะห้องสมุดอีอีก็ได้นั่นแหละฮะมีความน่ารัก <laughs> สุดยอดอีอีคือเติมอีอีเข้าไปอะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดู soft ขึ้นแล้วก็ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวมากขึ้นอย่างเงี้ยก็นะฮะถ้าเกิดใครอยากจะโหลดแบบนี้ก็คือโหลดไปแล้วไปหาวิธีลงกันเอาเองนะฮะอันนี้เป็น Minecraft Java เท่านั้นนะไม่สามารถเอาแบบนี้เข้าไปใน Minecraft Bedrock ได้นะฮะอาจจะเข้าไปได้แต่มันต้องไปแปลงอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายเหลือเกินก็คือแจกไปแต่ map อะนะฮะพวกระบบอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันไม่ได้แบบถูกแนบไปด้วยและสุดท้ายฮะเดี๋ยวผมจะเอาของตัวเองนะฮะของในตัวใส่ไว้ในกล่องตรงนี้นิดนึงเผื่อ ขอบล็อกเพชรนิดนึงฮะขอตึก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 นะฮะแบบ919 9 2 18ฮ่าฮ่าฮ่าโอเค เอาของในตัวเนี่ยฮะใส่ไว้ในกล่องสักนิดนึงนะฮะเอาไว้หน้าบ้าน ไว้ตรงไหนดีไว้ตรงนี้จึบๆนะโอเคเราเคยอยู่ตรงนี้มาก่อนฮ่าฮ่าถอดให้หมด นี่ นี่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 อ่ะของ ฝากไว้ตรงนี้แหละฮะลักษณะประมาณนี้ฮะถ้าเกิดใครอยากจะโหลด map ก็สามารถโหลดมาได้เลยแล้วกันฮะอันนี้ก็เป็นคลิปแจก map เฉยๆนะฮะก็ดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน Minecraft เวอร์ชัน 1.19 นะฮะคลิปนี้และซีรีส์ 1.18 น่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับปิดซีรีส์เพียงเท่านี้เลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ใน 1.19 สำหรับวันนี้สวัสดีครับบายอย่าลืมติดตามซีรีส์ Minecraft 1.19 กันนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย